สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสรุปเรื่องการเคลื่อนที่โดยมวลนะคะ mass wasting หรือ mass movement นะคะ ก็อยู่บนกระดานมันไม่รู้ว่ามันแบบกลับด้านได้เปล่าอ่ะ <laughs> ไม่งั้นก็ฟังตามไปนะ เดี๋ยวแนบให้นะคะ ก็หัวข้อนะคะก็คือ mass wasting หรือ mass movement สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือแบบ slow กับแบบ fast แบบ slow เนี่ยหรือว่าการเคลื่อนที่แบบช้าๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากแรง G หรือว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ก็มีประเภทเดียวก็คือ creep หรือว่าการเลื่อนของดินหน้าดินเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะมีพวก solifluction หรือในพื้นที่ที่เป็นธารน้ำแข็งแล้วมีการละลายเนี่ยก็จะเกิดการเคลื่อนที่ลงมานะคะ ส่วน fast movement เนี่ยจริงๆ fast ปนกับ medium นะคะ ก็คือเคลื่อนที่แบบเร็วกลางๆแล้วก็เร็วมาก มีทั้งหมดหลักๆมีทั้งหมด 5 ตัวนะคะ คือ slide slump fall หรือ avalanche flow แล้วก็ topple นะคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยแตกต่างกันขึ้นอยู่กับ material หรือว่าสิ่งที่มันลงมาแล้วก็รูปแบบการเลื่อนนะ อย่างตัวแรกที่เป็นสไลด์มันจะเลื่อนตามหน้า bed ที่เป็นลักษณะที่เป็นแนวตรงเนาะเลื่อนลงมาเป็นชิ้นๆเหมือนหินนะมันร่วงตามกระดานลื่นนะคะ ส่วน slump ต่างจากสไลด์ที่หน้า plane มันจะแบบโค้งมันจะเป็น curve มันก็จะเลื่อนลงมาเหมือนเป็นคล้ายๆ terrace นะคะ ส่วนที่เป็น fall หรือ avalanche ก็คือเป็นการเคลื่อนที่แบบเร็วมากเหมือนเศษหินร่วงลงมานะคะ หรือถล่มลงมา การถล่มก็จะมีความเร็วมากกว่าอย่าง avalanche ก็จะมีความเร็วมากกว่า fall ก็เร็วประมาณ 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ส่วน flow เป็นการไหลเนาะปนกับน้ำก็จะมีแบ่งเป็น earth flow mud flow แล้วก็ debris flow นะคะ earth flow ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตะกอนพวกทรายทรายแป้งแล้วก็โคลนปนกันเนาะ ส่วน mud flow ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโคลนแล้วก็เป็นพวกเถ้าภูเขาไฟนะคะ pyroclastic พวกนั้นเราจะเรียกชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า lahar นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ debris flow ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเศษหินปนกับดินค่ะส่วนอีกอันหนึ่ง topple ก็คือมันร่วงมาเป็นชิ้นเนาะแต่ว่ามันมีการ rotation หรือว่ามีการพลิกนะคะ เราจะเรียกว่า topple นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเหมือน mark ต่างๆว่าแบบ เอ้ย ถ้าเป็น earth flow นะ ส่วนใหญ่จะเป็น alluvium soil ก็คือดินที่อยู่บริเวณเชิงเขานะคะ mud flow ก็จะเกิดบริเวณที่เป็นเขานะภูเขาที่ชันแล้วก็ไม่มีต้นไม้เกิดขึ้นนะคะ หรือว่า deforestation ป่าไม้ที่ถูกทำลาย แล้วก็ sheet wash ก็คือจะเป็นดินที่อิ่มน้ำมีการไหลนะคะ ส่วนปัจจัยที่กระตุ้นนะคะ ที่ทำให้เกิด mass wasting ได้มากขึ้นปัจจัยแรกที่จะขาดไม่ได้ก็คือเป็นพวก gravity หรือว่าแรงโน้มถ่วงนะคะ ตัวที่ 2 ก็คือน้ำน้ำมันจะช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างตะกอนหรือหินกับหน้าที่มันลื่นลงมานะคะ ถ้ามีน้ำอิ่มตัว ด้วยน้ำยิ่งมีการเคลื่อนที่ได้ดี ต่อมา slope angle หรือว่ามุมนะคะ ยิ่งมีมุมเอียงเทที่ชันมากนะคะ การถล่มของมวลก็มีมากนะคะ vegetation หรือว่าพืชพันธุ์ การที่ถูกต้นไม้ถูกตัดถูกทำลายไปไม่มีพืชคลุมดินนะคะ ก็จะทำให้เกิดภัยพิบัติได้อย่างรุนแรงมากขึ้นนะคะ ส่วน geology หรือว่าธรณีวิทยาเราจะดูชนิดหินค่ะ แล้วก็โครงสร้างที่ในหิน เช่นรอยแตกหรือว่ารอยเลื่อนนะคะ ถ้าชนิดหินที่มีรอยแตกรอยเลื่อนอยู่มากนะคะ ก็จะทำให้ slope เนี่ยไม่ค่อยคงทนนะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น human activity หรือว่ากิจกรรมมนุษย์ เช่นการทำเหมือง การระเบิดต่างๆ ที่ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนนะคะ ก็จะทำให้เกิดปัจจัยที่ทำให้เกิด mass movement ได้ดีขึ้นนะคะ ส่วนมันจะมีปัจจัยกระตุ้นที่มาจากธรรมชาติ เช่นภูเขาไฟระเบิดนะคะ แล้วก็แผ่นดินไหวนะ ก็จะทำให้พวกนี้เกิดได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อมาเรามาดูวิธีป้องกันว่าเราจะป้องกันได้อย่างไรนะคะ อันแรกก็คือใช้ T Engineering Solution นะคะ ก็จะมีการสร้างโครงสร้างป้องกันทางวิศวกรรมอย่างเช่นการสร้างกำแพงกันดินเนาะกันดินร่วงนะคะ หรือสร้างที่เป็น rock bolt เป็นหมุดไปยึดหินไม่ให้มันถล่มลงมา ปักไว้ให้มันอยู่กับที่นะคะ แล้วก็ drainage system นะคะ ใส่ท่อเข้าไปเนี่ยตรงใกล้ๆถนนอาจจะเห็นว่ามีท่อระบายน้ำอะไรเงี้ยก็เป็นการระบายดินที่อิ่มตัวไปด้วยน้ำไม่ให้มันถล่มลงมานะคะ ต่อมาก็มีการเกี่ยวกับพวกพืชพันธุ์นะคะ ก็จะมีการปลูกพืชนะคะ มากขึ้นจะทำให้มีป่าไม้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็น land use planning นะคะ การวางแผนการใช้ที่ดินก็ต้องมีการเลือกที่อยู่ของตัวเองนะคะ ไม่ไปอยู่บริเวณตีนเขาเชิงเขาอย่างข่าวน้ำท่วมที่เชียงรายนะคะ อันนั้นก็คือเป็นพื้นที่บ้านเมืองนะคะ ที่ไปก่อตั้งในบริเวณที่เป็น alluvial fan หรือเมืองตะกอนรูปพัดที่อยู่บริเวณเชิงเขานั่นเองนะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็คือ monitoring นะคะ เราก็ต้องมีการเฝ้าระวัง อาจจะติดตั้งเครื่องมือที่ detect การเลื่อนของหน้าดินนะคะ ก็สรุปวันนี้เรื่อง mass movement ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย